ไปดิพี่น้องเนาะการยินดีตอนทับทุกฐานเขาซูซองของบาหลีอีกคือเก่าคือเดิมแพี่น้องเนะาะกาตอนนี้เขากะได้เขามาตลาดนะพี่น้องเนาะมาซองเบิ้งแนวครบแนวกินนี่แหละการมาเห็นน้องเพื่อนขายพักที่นะี่เนาะก็เลยแวะเขามาเบิ้งว่าน้องขายอย่างแดนเะนาะมีอย่างแดีพอาะเขาพอที่ว่าเขาจะซื้อช่วยได้เนะาะการเขาไปจะซื้อเพื่อ,อเป็นการสนับสนุนน้องพื่นอนเะนาะเพื่อนก็ยังน้นนอยอยู่พี่น้องยังน,น,น้อยนนอย,นนอยู่น้องเนาะ ดูมันอันนะนเนาะเอากันเลยว่าอยากเข้าไปเบิ้งเบิ้งแบบเพิ่นขายอย่างเด้เนาะกตโอเคเป็นเทอะไรอาจจะมีอย่างเด้หล้วก็เขาจะซื้อนางอย่างน้ำนองเนาะกะเข้าไปติดตามครับส้มอ่าได้น้ำกันน้ำน้องนะน,น่ะกะ่กำลังหมัดมกเขื่อยอยู่สบายดีหน่อยสบายดีสบายดีเหมือนเด้น้นมมือเด้สบายดีน่าเลยเออเครียดยังนี่นะ่ะ มันมะเขือเอามาขายนี่น้องขายมันยังได้ด้วยนี่นะขายผักบ่้งผักบุ้งได้มะเขือได้ใส่พักบ่้งมีไหมฮะน่นนองเอาทั้งใดมาหนิหนเก็บอยู่ทุกวันเก็บอยู่เแค่แค่น้องน,น,อน,น,อน,นี้เออน้องมาขายทุกมือไงขทุกมือได้มือหนึ่งประมาณจักพันมาขายนะ สิพันน้อ,นองอนาน้องซื้อยัองขอฮะจีน้องเฮียนอยู่น้องขอขอเขาแยนปะเข่าเข,<อ>ขอออ่าปอยยังรับประสามประสามอือประกาดมีบ่บ่มีประกาดซื้อมะเขือเด้อมีคนนะโอ้ในอนาณที่ก็น้องมีน้ำกันแต่คนไงสามคนสามคนมีพ่อแม่กับน้อง น้องมาขายทุ่งเมืองอันมะเขือนี่ก็บปูกเก่าผู้ใดปูกเก่าเราน้องเป็นผู้มะข่ายอ๋ออันนั้นหอมมันกับแม่นของน้องนะต้องหอมมันนะแม่นเอามาขายคือกันเจ <c oughs> งเขาหน่องอายุจักปีแล้วหน่องนะฮะ บีไ,ไปเีญญายอยาแเต้่งสักทีฮะบัีเ <c oughs> มเก่งเนาะแม,มหัดมะเขืออันนี้ขายขายน่าดนี่นะเดี๋ยวนี้นะพันิก็ไดสามหน่วยพันกิกออ 3, น 1, มะเขือยังนี้นะ บูพอปูก,ออกี้เออเนี่ยแล้วก็มีอันนะเงอนมันตุ่นเนาะเป็นนี่ครับถาดน,นอ้องเพลินมัดก่อนน้องมาขายทุกมือเลยอ่ะเอาเอามาสอบอยู่ที่เนี่ยพองหอมเนี่ยสอบพังหอมน้องยางมั้นอน่นอะ ไก่บอ่อบานนะบ่ไก่อ๋อนนะี่ยอาณาน้องจับมาพี่เลยประกอบนะมามาลายเบิงบัตถึกว่ามันมีจักพันเนี่ยอาจจะซื้อสวยนะแม่ไหนพวกห่อม,มันไหนจับมาพี่เลยแล้วก็บมาลายเบิงมันถึอจักพันไม่ต้องสอบก็ได้ละขายบ่ขายจะซื้อก็ขายดิ <c oughs> <laughs> ออแต่ละมือนี่ขายมืดบอน,น้อ,อ,าา <Okay. S 2> องมาน่ะน้องมักเอาเครื่องมาขายแต่ละมือขายมืดบ,บ <c oughs> มด่มือย่บบ่มืดมืดทุกมือเนาะ <c oughs> อันนี้มัดทะเลนี่นะ่ะ <c oughs> มาสองพันมาสองพันอันนี้มาพันกิฟต์เป็นว่ากาลองให้น้องเพิ่นมัดบ้างเนาะว่ามันจะถือจักพันนอ้นองขายน้องขายเมื่อไห่ขายเท่าไรซันน่ะบู่ๆเลยอะโบ่กำเอาก็ได้กำมีเท่าไรเท่าไร พันกำลังอาาแปลงเนาะอันนี้เพ่นลุกมาแบบนี้แต่ก็มาแปลงให้มันงามแบบนี้นะขายอยู่นี่มีเนี่ยพักพักปลก,กับอนนาาพักมันตดอันนี้พักบกพักบกเก็บด้วยใส่หน่อย อยู่น้องน้องไปเก็บเองอะ่ะ oh. เองน่อง <laughs> สร้างซอกเครื่องมะขายเลยเอามะขายจะนี่แม่ก็เอาเงินให้อะ่ะให้น้องขายน้องขายได้มืดแล้วน้องเอาเงินไปแม่ดิเราแม่ฮกะเอาให้ทิมเอาไปไปโรงเรียนดิ เอาไปเห็นยังเอาเงินไปยุงเฮี้ยนเอาไปเห็นยังไปซื้อเครื่องกินยุ่งเฮี้ยนเห็นหมูเห็นยังกินขนมกไปยักกินเนาะเนาะขายผักกันนี่ได้ก็เอาไปซื้อกินเนาะดีละดีละช่วยพ่อแม่หาเงินเพิ่นบ่เชื่ออยู่ซ่งเนาะอนูสั่งแล้วแต่ถ้าเบิ่งนี่ประมาณ ประมาณสิบเอ็ดสิบสองนี่ว่าประมาณสิบสองปีเนี่ยเบิ้งนะแต่เิ่นับบว่าจืน ตอนนี้มัดพักบุงอีกเนาะพักบุงนี่น้องเลิกกงงุีแจมันอองไปเก็บเอา,อามันก็มีลายอยู่บ่มีลายหนึง่งมีลายหนึง่ง<ๆ>เก็บมาเธอหน้อยเนาะมันจึงขายมดนเนาะเก็บมาลายก็ขายผมมืดมันทอดน,นั่นเก็บปลากระดูกมันไตบนเนาะ<ๆ>มันห้อนแน่เนาะเ<ๆ>มื่อน,น้องน่องนะ ຫ <laughs> ັນຜັກบົ้งนີ້ນະຢູ່ໜອງຂອງນ້ອງນະນ້ອງມີนອກນນຮກບົນນືຖັກັັກบง เลยมาขายภาพแบบนี้อันพอพอน้องเ็คสยังได้เดียไปเรียกงาน,นเรียกของงานและแม่ด,ด้วอน้องอน้องโอ้น้องน้องมีน้องอีกปูดึงที่จักปีลรอสามปีสามปีมปมแล้ววันนี้น้องก็มาขายภักแบบเดีวยวน้อมันมันมันสวยพอแม่หาเงิน mà nào โอเคอาจจะซีสวยหน่อะวันนี้เนาะเนื้อพักบ่งน้องอันนี้มัดเท่าไหร่พังบ่งน่ะมัดบ้านเก็บอันนี้แม่นพักบ่งที่ว่าน้องไปไปเก็บมาเนาะเก็บมือหน้องมามาขายเอออันนี้มัดมัดเท่าไหร่สองพันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ามัดนอนนี่เนาะอ่ะ ตังบ่งหมัดสองมสีมัดเท่าไรทันกีนบใช่น้งวันอ่าเอาใส่ถุง <c ười> อ่ะส่้งหมดอ่ะโดยีัหมดอ่าบุญนี่แหะใส่นหน่อยอหน่อยเราสิไปเก็บตื้มบอรสั ก็มีคนมาถามซื้อเยอะเลยอันนี้เด้อันนี้เด้ทันกิบทันก็บสองสามสี่ห้าไอ้อาหาเน้อน er. sw ี <c oughs> <c oughs> ่อุ่ห no> นุนใส่นองเนาะเชื่อเท่าไรทั้งหมดพักหอมพักหอมนี่ยสิบพันเนาะพักบกเนี่ยห้าพัน มะเขือหาพันผดีซาวพันฮะใช่ทุอย่างเลยเอาโอ้หโอมือดเลยเนะาะพักบกกมืดเนาะยังเหลือแต่พักพักมันตุ่นนอนนี่เนาะไม่ได้ ซีซาวซีพันอ๋มันทึกเท่าไรอันนี้นะทึกเท่า,ราไรอะไรเอาอะไกอนแม่อสันพืเดียวจิว่าอ้าบ่เนี่นี่นั่นน,น,น,นั่นเอดลยเ๋ออะไรเพื่อฮะนี่พอพักหอมนี่หามาัดมัดหนึ่งสองพันมันบอกแล้วก็มันทึกสิบพันเนอแล้วก็พักบงนี่มันมียู่กมัดมัดพันกีบเนาะเป็นอยู่กพัน บวกับก็บเป็น16บหกพันแล้วก็มะเขือนี่มันมีอยูหามาหาพันกรีปเป็นอยู 6, เซาเอสพันทำมือหนีเซาเอสพันเนี่เราไอา้ให้ในีเซาซีเนี่กลายไปสามพันกรีปอ่ะโดยโดยโดยอันนั้นต่างใจเยอะหนึ่งชื้อเนี่ต่างใจเยอะหนึ่งชนะื้อเอ่อชวยพอ่อแม่ขายผักขายมีไปก่อนช่วงนี้แม่น้องก็ยังเอาน้องเนาะ ต่างใจเยนหนงสือเวลาเขาใหญ่มาเขาจึงจะมีเียกเหตุเนี่ย <Yeah. S 1> เห็นอะไครคบครัวกับบลําบากหลายตีอยู่บ้านอยู่เค้าน <Yeah. S 1> บลําบากเนาะตอนที่ด้เขามาขายพักขายมีนี่เนาะ <Yeah. S 1> แล้วเห็น <Yeah. S 1> เห็นบ่อหมูกูแบบอันแบบเขามาขายพักแบบนี้น่ะกับนี่ะเพิินเพลนกับมาขายเนาะหมูเดียวกันเลยนะตัดท <Yeah. S 1> ิ้งไว้สมควันแล้ว <Yeah. S 1> สอ <Yeah. S 1> กงากเด้เนาะโอเค่า okay. สั้นกั อาจจะกลับกันเนะ้อต่างใจช่วยเมยียหาเงินแล้วก็ต่างใจแค่หนึ่งซื้อเนะ้อต่างใจแค่มันเก่งๆเวลาเขาใหญ่มาจึงมงเบียกเห็ดนั่งเรือซ้ำนี่เนาะจักหน่อยก็มีคนมาซื้อเนาะเขาก็มาเบิองหลายเนาะเอาไอา้กลับก่อนผู้ผู้ว่าซื้อไปก็อไอ้ผู้ร้างเกี้ยวไปเห็ดมันอย่างเนี้ยเอาซื้อซ้ำนี่ช่วยเนาะเมื่อไปเครื่องลายเต็มเอากลับกันเนะ้อ ก็โอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้ซื้อชวยน้องไปนอนไลยเต้ยพี่น้องเป็นพักหอมเป็นอย่างนี้แหละก็มันถืออยูเซาอิสพันกิฟต์แต่ว่าเขาพอดีถือเงินมาเซาสี่พันเขาก็เลยให้น้องไปนอนเนี่ยน้องเป็นแบจ้าพี่เนาะดีใจดีใจเนาะเมื่อหไงเมื่อไนถ้าว่ามีผู้ใดกายไปกายมากกับาอุดหนุนน้องได้เนาะอ่าอุดหนุนเพื่อเป็นอาคาไปโรงเรียนเนาะเอาไปไปโรงเรียนไปซื้อขนมขนมกินน้ำม้วนน้ำครู พระว่าไปโรงเรียนก็นเห็นน้อง่นเห็นคนอื่นกินเ้าก็ยากกินเนาะอาพีะช่นอไายครับกันนี้คอยคาย,ยมันมาด้วยบายๆมันนะโอเคเราพบกันใหม่นะสบายดีเนาะ